อ๋อ ขอชื่อชั้นแล้วก็โรงเรียนค่ะ
ชื่อมิวสิกชั้นม.2 โรงเรียนชัยบาดาลวิทยาค่ะ
โอเค
ชื่อบีมครับ อยู่ม.6 โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยครับ
6ทับอะไร
6/5ครับ
6/5อู้
ฟ้าค่ะ เรียนนาราวิทยาอยู่ป.6 ค่ะ ชื่อเตยค่ะ อยู่ม.4/10 ค่ะ
ชื่อคุณม.4/16
ชื่อดีมค่ะ อยู่ม.2/2 ค่ะ
ชื่อแก้ม6/8ค่ะ พนารายค่ะ
วันนี้จะมาเล่นคำอุทานภาษาอังกฤษค่ะ เดี๋ยวสอนภาษาอังกฤษน้องก่อนแล้วถ้าน้องตอบได้รับไปเลยคนละ 20 บาท อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันคำอุทานภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างคำว่าอุ๊ย ภาษาอังกฤษใช้คำว่า oops นะคะ อุ๊ยคือ oops นะ โอ๊ยคือ ouch อีภาษาอังกฤษใช้คำว่า ew แหวะคือ yuck แล้วก็เวลาแบบเห็นอะไรน่ารักอ่ะ เราจะพูดว่าอ๋อแบบเสียงสูง น่ารักอ่ะ อ๋อ เออโอเค มาเริ่มเลยปิดแล้วนะ มา เริ่ม challenge กันเลย โอเค อุ๊ย โอ้ย เอาอี
Ew
แหวะ
Yuck
น่ารักอ่ะ
อ๋อ
รับไป